เหมือนนั่งดูเขาสองคนจีบกันที่รู้สึกคล้ายๆกันเลยเก้าหล่อมากมีแสงออกมาจากตัวน้องเก้านะคะ
ในภาพอะไม่ใช่แสงพระอาทิตย์นะ เป็นแสงที่ก้าวปล่อยออกไปใส่พระอาทิตย์อีกที
EFM FANDOM
สวัสดีเก้าสวัสดีอัพค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้โหแสงธรรมชาติซะด้วย
สวัสดีฮะ ใช่พอดีถ้าผมปิดม่านแล้วมันมืดอ่ะ
มีแสง พูดถึงเราทั้งสองคนดีกว่าช่วงนี้ได้มีโอกาสเจอกันบ้างไหมคะหรือว่าก็ไม่ได้เจอกันเหมือนกัน
โอ้โหจริงๆเนี่ยเจอกันเกือบทุกวันเลยนะฮะอาจจะมีช่วงท้ายๆเดือนนี่แหละฮะที่เดี๋ยวอาจจะไม่ค่อยได้เจอฮะอาจจะเป็นช่วงเวลาพักงานแหละมั้ง
เวลาพักงาน
พักงานที่เราแบบเป็นตารางหยุดของเราเนาะไม่ได้แบบว่าเราโดนพักงานไม่ใช่
ใช่ใช่เป็นเวลาหยุดของเราฮะใช่ครับ
เจอกันทุกวันจริงๆ
แล้วความรู้สึกที่ต้องเจอกันทั้งเดือนเป็นยังไงบ้างให้อัพตอบ
ความจริงก็ชินแล้ว เจอกันบ่อย ความจริงเราก็มีงานมาเรื่อยๆ เราก็ได้เจอกันบ่อย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือว่าจะไปทำงานร่วมกันหรืออะไรอย่างนี้ มันก็ รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ห่างกันไปไหน ก็ยังได้เจอกันอยู่แทบทุกวันก็โอเคครับ happy
อืม
ปีมากครับ
โอเค happy ทั้งคู่นะคะ แล้วก็วันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันที่ทั้งสองคนอ่ะเจอกันครบ1 ปี
ใช่ครับ
ยังจำได้ไหมว่าครั้งแรกที่เจอกันอ่ะ แต่ละคน feeling เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
อ่ะเก้าก่อน
จริงๆมันตึงมากนะฮะวันแรกอ่ะมันตึงมากมันไม่ได้เหมือนทุกวันนี้เลยมันตึงมากๆวันแรกที่เรามาเจอกันเนี่ยมันคือแบบว่า มันต่างคนต่างไม่รู้จักกันมาก่อนไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนเลยแล้วมันแบบว่าทำให้เราเนี่ยเข้าหากันแบบว่าเกรงกันมากๆแต่ก็มีทางพี่ตีพี่บอสอะไรเงี้ยที่จะจัดคลาสเวิร์กช็อปเนี่ยมาให้เราแบบว่าได้ละลายพฤติกรรมกันแล้วก็จนมารู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆฮะ
อืม
วันแรกเหรอฮะถ้าให้เล่าเหตุการณ์เนี่ยผมจำได้เลยว่าคุณภูมิพัฒน์เขาเดินเข้ามาในห้องเนี่ยเขาแบบว่าเขาก็จะนิ่งๆสุขุมเยือกเย็นมาก
สุขุมเยือกเย็น
อืม
ๆมันทำให้ผมเนี่ยเกร็งมากๆจากเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างเกร็งอยู่แล้วเกร็งไปอีกฮะ
แล้วผ่านไปกี่เดือนเราถึงจะหายเกรง
โอ้จริงๆเราสนิทกันไวมากนะเพราะว่าอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปหลายๆครั้งเนี่ยผมกับอัพเนี่ยเป็นคนที่เวลาเราคุยกันเนี่ยด้วยความที่เราเป็นแบบว่าชายทั้งคู่นะเวลาเราคุยกันเนี่ยเราจะค่อนข้างเปิดใจกันมากๆมันเลยทำให้เราเนี่ยสนิทกันไวมากๆแล้วก็รู้ใจกันไวมาก
อัพล่ะคะเป็นยังไงบ้างครั้งแรกที่เจอกันจนถึงวันนี้
ครับ
ตอนแรกอ่ะก็แอบกลัวว่าแบบเฮ้ยจะ
กลัวเลยอ่ะ
กลัวว่าแบบเอ้ยเข้ากันได้หรือเปล่าเราพอรู้ว่าแบบเอ้ยมันต้องเล่นคู่กันมันต้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าแบบเฮ้ยเขาจะเป็นคนยังไงมันมีแต่แบบความคิดที่แบบว่า
มันเป็นคำถามในหัว
ใช่มันแบบมันในหัวว่าแบบเฮ้ยเราเจอกันครั้งแรกวันนี้เวิร์กช็อปจะเป็นยังไงนะจะแบบเฮ้ยเขาจะเป็นคนยังไงเราจะเข้ากันได้หรือเปล่ามันจะเล่นด้วยกันแล้วมันจะแบบ
อืม
โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนแรกที่เข้ามาก็คือก็หล่อหล่อเลยอ่ะเข้ามาแบบหล่อสุดๆคือแบบ
เนี่ย คุณอ่ะชอบชมเก้าตลอดเลยว่าหล่อคุณชมเขาบ่อยมากคุณรู้ตัวป่ะ
ไม่
เออคุณ
หล่อจริงๆเขาหล่อจริงๆคือ
คุณก็หล่อเหมือนกันนะ
ลอยเข้ามาอาจจะเป็นเขาลอยเข้ามาจริงๆอ่ะ
ใช่
เขาลอย
ไม่
ไม่ใช่
เข้ามาเหรอคะ
คุณเกินไปแล้วคุณเกินไปแล้วคุณภูมิ
คนเราเป็นเทพบุตรแล้ว
หล่อเป็นเทพบุตรเหมือนลอยมาทุกวันนี้ยังมองแบบนั้นอยู่ไหมคะ
ดี มันก็หล่อเหมือนเดิมก็จะมีช่วงเวลาที่แบบกินเยอะบ้างกินน้อยบ้างแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาที่เดิม
ช่วงนี้กินเยอะครับช่วงนี้กินเยอะ
เออ
<laughs> แต่ว่า
มีคนอ่ะฝากคำถามมาบอกว่าเมนูอะไรที่เก้าทำแล้วอัพคิดว่าอร่อยที่สุด ทำไมนึกนานอ่ะ
ก็ไม่นึกนานอ่ะเออใช่ไหมฮะ
ไม่ออก
พี่เมียให้หนู
มันไม่มีเลยใช่ไหมครับ
เคยทำอาหารด้วยกันแต่ว่าที่เก้าทำคนเดียวเรามาให้กินอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
แต่อัพเคยคิดค้นสูตรใหม่ในการกินไก่ทอดแล้วก็โคสลอว์โดยการเอาไก่และโคสลอว์มาผสมกันแล้วก็ป้อนให้กับก้าวกินจำได้ไหม
กิมจิโคสลอกิมจิโคสลอ
ผมจำได้
เออเป็นไงบ้างก้าวสรุปว่ามันอร่อยใช่ป่ะ
ใช่ มันอร่อยมากครับมันเป็นรสชาติที่แบบว่าของคล้ายๆของหวานหรือของคาวอะไรเงี้ยมาผสมกันแล้วตอนแรกผมนึกว่ามันจะกินได้เหรอวะแล้วเออพอเราลองไปคำแรกเนี่ยเออมันเป็นรสชาติที่เข้ากันได้จริงๆนะแล้วมันอร่อยมากด้วย
เออ หนึ่งปีที่คุณแบบว่าอยู่ด้วยกันมาเนี่ย เราช่วงคุณสนิทกันมากถึงขนาดที่ว่าอัพเนี่ยสามารถที่จะทำการ makeup นะคะมีการไล่ดั้งให้กับก้าวได้
ก็อาจจะทำไม่ค่อยได้แต่ว่า <laughs> เราค่อนข้างเป็นคน energy เยอะอะเราก็แบบเราไม่ชอบอยู่นิ่งอะพออยู่เราก็เล่นนู่นเล่นนี่เล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อยอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
สุดท้ายแล้ว
อืม
ช่างแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ยก็ต้องมาแก้ให้เก้าเหมือนเดิม
<laughs> ก็เล่นเอาแปรงใหญ่ขนาดนั้นไรดั้งอะหนูลูกพี่อยากให้สองคนน่ะถ้าสมมติว่าจะให้ของขวัญอะไรกันได้ในวันครบรอบหนึ่งปีขอคนละหนึ่งชิ้นและขออีกหนึ่งเหตุผลว่าคุณประทับใจอะไรในตัวเขาเริ่มจากเก้าก่อน
หนึ่งชิ้นเหรอครับผมเลือกไม่ถูกจริงๆอ่ะว่าจะเป็นอะไรดีให้เขาแต่ต้องเลือกใช่ไหมฮะต้องเลือกใช่ไหม
ผมก็เลือกไม่ถูก
ต้องเลือกต้องเลือกหรือถ้ายังคิดของขวัญไม่ได้เอาความประทับใจก่อนก็ได้
ขอเล่าความประทับใจก่อนแล้วกันนะฮะก็
ได้ค่ะ
อย่างที่เคยพูดไปหลายๆครั้งที่สัมภาษณ์นะฮะก็อัพเนี่ยเป็นคนที่จริงใจมากๆแล้วก็เราเนี่ยจนถึงทุกวันนี้คือแบบว่าเราสนิทกันมากๆเราแทบจะรู้ใจกันหมดทุกอย่างเนี่ยมันหลายอย่างมันบอกไม่ถูกคือเขาเข้ามาเนี่ยอัพเนี่ยเขาเป็นคนที่เข้ามาในช่วงเวลาที่แบบว่าถูกจังหวะมากในชีวิตผม คือเขาเข้ามาหลายอย่างมาแบบว่าเติมเต็มความมั่นใจอะไรให้ผมหลายๆอย่าง มันเลยทำให้ผมรู้สึกเนี่ยประทับใจในตัวเขามากๆแล้วก็เชื่อใจเขามากๆถือว่าเขาเป็นคนสนิทของผมคนหนึ่งเลยในชีวิต
ขอบคุณครับ
ครับ ขอถามหน่อยที่บอกว่าเขาอ่ะเข้ามาเติมเต็มความมั่นใจให้กับเก้าอ่ะ
ครับ อืม
เวลาที่เก้าขาดความมั่นใจอ่ะอัพจะมีคำพูดอะไรที่คอยบอกเก้าค่ะให้เขารู้สึกมั่นใจมากขึ้น
เขาไม่ได้มีคำพูดอะไรฮะแต่เขาก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกที่ว่าเขาจะคอย support เราหรือว่าสนับสนุนเราให้เรามีความมั่นใจตรงนั้นไม่ว่าเราจะแบบว่าเสียความมั่นใจหรือว่าแบบอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นคนที่ทำให้เราเนี่ยกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยฮะหลายๆอย่างแล้วก็แบบเติมเต็มส่วนนั้นได้
อืม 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 โอเคอ่ะเดี๋ยวให้เวลาคุณเก้าในการคิดของขวัญนะก่อนกลับมาที่อัพหน่อย
ครับ อืม งั้นผมนึกได้แล้วผมนึกได้แล้วว่าผมจะให้
อัพ
นึกได้แล้วเหรอ
อะไรเขา
อ่ะโอเคคุณจะให้อะไรเขาในวันครบรอบ1
ต้องตอบเลยนะฮะ
ปีที่ผ่านมา
น่าจะเป็นต้นไม้ฮะ
เป็นต้นอะไรคะ ต้นโพ
ต้นอะไรก็ได้ฮะต้นโพเลยอะ เอาต้นไทรได้ไหม ก็น่าจะเป็น
ทำไมถึงเป็นต้นไม้
เราไม่เคยเห็นเขาในลุคนี้ที่แบบว่าปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยเราก็อยากจะมอบต้นไม้เนี่ยไปให้เขาแบบว่าดูแลถือว่าเป็นตัวแทนจากเราแล้วกันอะไรเงี้ยประมาณนี้ประมาณนี้
งั้นคุณช่วยรดน้ำเลยนะ
คุณรดเองดิเดี๋ยวผมจะพยายามหาต้นที่รดน้ำน้อยลงอะไรเงี้ย
กระบองเพชรหรือเปล่า
ต้นไม้ปลอมไปเลยลูกนะโอเค
เออ
อ่ะกลับมาที่อัพอัพจะเลือกให้ของขวัญก่อนก็ได้หรืออัพจะเลือกบอกความประทับใจก่อนก็ได้
คือสิ่งที่เราประทับใจมากๆเลยสำหรับตัวเก้าอะคือความจริงเราว่าผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะที่แบบว่าคือตัวผมอะผมรู้สึกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่คุยกันเลยอะว่าเก้าเป็นคนที่แบบแบบจริงใจมากเหมือนแบบเขา open กับเรามากๆเราก็เลยแบบเหมือนกำแพงที่เรามีเวลาเราเจอคนใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันถูกทำลายลงไป ได้รวดเร็วแล้วก็อย่างเงี้ยมันก็ส่งผลต่อการทำงานด้วยทีมงานทุกคนก็ทำงานกันง่ายขึ้นแต่ว่ามันกลายเป็นว่าคนคนนี้มันกลายเป็นเพื่อนเราค่อยๆเข้ามากลายเป็นเพื่อนเราค่อยๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปเรื่อยๆแล้วก็มันเป็นจังหวะที่พอดีมากๆแล้วผมคิดว่าถ้าไม่ใช่เก้าก็คงไม่ใช่คนอื่นที่เข้ามาในจังหวะนั้น
ขอบคุณมากครับ
คือ มันก็ทำให้เราได้เดินหน้าไปพร้อมๆกันทำให้เราสองคนได้พัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันการที่เก้าเป็นคนแบบจริงใจแล้วก็โอเพ่นมากๆมันทำให้เราคุยกันได้แบบ ทุกเรื่องคุยกันได้ตลอดแล้วก็แบบใครมีอะไรแบบไม่สบายใจหรือว่ามีติดขัดตรงไหนหรืออะไรเงี้ยมันก็พร้อมที่จะคุยกันก็พร้อมที่จะคุยเล่นกันด้วยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้วก็ส่งผลต่อทุกอย่างรอบตัวไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือมัน happy ทุกครั้งที่ได้กลับมาเจอกันมัน happy ทุกครั้งที่ได้ไปทำงานร่วมกันมันเหมือนเราได้ไปทำงานกับเพื่อนอะที่เราแบบสามารถเป็นตัวเองได้สุดๆเราสามารถแบบทำอะไรก็ได้เป็นตัวเองยังไงก็ได้ที่เขาแบบเขารู้ว่าเราเป็นยังไงแล้วเขารู้ว่าเราจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่ง มันรู้สึกว่ามันค่อยๆกลายเป็นแบบ
อืม
comfort zone เป็น safe zone ของเราขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากขอบคุณเก้าที่
ขอบคุณมากครับ
ได้มาเจอกันนะผมขอบคุณครับ
ขอบคุณเหมือนกันฮะ
ของขวัญล่ะถ้าเลือกได้หนึ่งชิ้นจะเลือกอะไร
เนี่ย
เออเป็นไรเป็นไรเป็นไร
ให้เขา ผงกิมจิไหม ให้เขาไป
ผมกิมจิเลยอ่ะ
ผสมเอง
เฮ้ยผมรู้แล้วผมจะซื้อ เครื่องซูวี
มันคืออะไรอ่ะ
คืออุปกรณ์ทำอาหารอย่างหนึ่งคือก้าวเป็นคนชอบทำแบบชอบกินเนื้อใช่ไหมชอบทำสเต็กชอบทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมให้ก้าวไปทำจะได้ลองกินสักทีเห็นพูดมาหลายครั้งแล้วว่าผมเนี่ยย่างเนื้ออร่อยมากนี่ต้องหมักตั้ง
อ๋อ
ที่รู้เลยความจริงซื้อเตาหมูกระทะก็ได้น่าจะคล้ายๆกัน
เออ
เตาถ่านปะ
นี่ก้าวตั้งความหวังเลยนะความหวังอยู่ที่เครื่องซูวีแล้วนะเดี๋ยวขอแวบมาอ่านแบบว่าในทวีตนิดนึงนะคะเอามาอ่านคอมเมนต์สลับสลับมาบ้างนะคะ
จริง
ครับ
มีบอกว่า เหมือนนั่งดูเขาสองคนจีบกันรู้สึกคล้ายๆกันเลย อัพขี้โกงอ่ะฟันหน้าโคตรน่ารัก
เหมือนกระต่ายไหมฮะ
ฟัน เออแล้วก็มีบอกว่า เก้าหล่อมากมีแสงออกมาจากตัวน้องเก้านะคะ
ในภาพแบบไม่ใช่แสงพระอาทิตย์นะเป็นแสงที่ก้าวปล่อยออกไปใส่พระอาทิตย์อีกทีหนึ่ง
โอ้โห อัพอะไรพันเราอะไรขนาดนั้น
คนเขาเกลียดผมทั้งประเทศเพราะคุณนี่แหละคุณ
ขอบคุณทั้งเก้าทั้งอัพดูแลสุขภาพนะคะ
ขอบคุณมากครับดูแลตัวเองเหมือนกันครับ
บ๊ายบายครับ
EFM FANDOM.